มันกี่คนครับในในวันนี้
วันนี้มา
เจ็ด
เจ็ดคนค่ะ แต่ว่าโดนโดนทั้งหมดเอ่อ
สิบคน
สิบคน
สามคนรับทราบข้อหาไปแล้ว
ค่ะ
เพนกวินลุงแล้วก็พี่อานนท์นะครับอันนั้นก็จะมีข้อกล่าวหาเพิ่มในเรื่องของทำให้เสียทรัพย์กับต้นไม้ที่อนุสาวรีย์นะครับ ก็สองแสนกว่าบาทก็น่าจะนับใบไม้กันนะครับว่ามันร่วงกี่ใบอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ก็คือเป็นคดีสิบสี่ตุลาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ คดีตั้งแต่วันแปด แปดตุลาที่เราไปแถลงข่าวเอาตั้งแต่วันนั้นนะครับแล้วก็เกี่ยวเนื่องมาถึงวันที่สิบสี่ตุลา
อืม ตอนนี้ข้อหาเห็นว่าเป็นพรบชุมนุมที่คือเป็นขัดแย้งกันด้วยใช่ไหม
ใช่ครับมีขัดแย้งกัน
เป็น รายละเอียดข้อกล่าวหา
ขัดแย้งกับ
เช่น
เป็นไงครับ
พรบ
แจ้งมาเอ่อบอกเราว่าไม่ได้แจ้งการชุมนุมนะคะแต่มีมีอีกข้อหาหนึ่งคือการที่ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของในการชุมนุม
อืม
ข้อตกลงในการชุมนุม
มีประเด็นหนึ่งที่ย้อนแย้งอย่างหนึ่งก็คือในพรกฉุกเฉินเนี่ยจะเขียนเอาไว้ว่าเมื่อประกาศใช้พรกฉุกเฉินจะบังคับใช้พรบชุมนุมไม่ได้แต่กลายเป็นว่าวันนี้เราโดนพ่วงทั้งสองอันเลยซึ่งมันเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดมากๆ
เป็นเป็นเป็นกรณีเดียวกันแต่ว่าโดนสองสองข้อกล่าวหา
ใช่จริงๆในในประกาศเวลาเขาประกาศใช้ภาวะฉุกเฉินเนี่ยฮะพรบชุมนุมจะไม่บังคับใช้ แต่ว่าพรบชุมนุมมาบังคับใช้เนี่ยเท่ากับว่ามันมีปัญหาบางอย่างแล้วแหละว่าทำไมกรรมเดียวกันในภาวะฉุกเฉินเอาพรบชุมนุมกับพรบฉุกเฉินมามายัดไว้ในข้อหา
รีบหรือเปล่าหรือมีอะไรหรือเปล่า
แล้วแล้วเบื้องต้นการต่อสู้ของเราเมื่อกี้การให้
ก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาครับแล้วก็เดี๋ยวให้การเป็นหนังสือนะครับแล้วก็ ก็เดี๋ยวจะให้การเป็นหนังสือภายในวันที่สิบเก้า
เก้ามกราคม
มกราคม ครับผม
เป็นการมารายงานตัวนะคะเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาจากการชุมนุมเมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคมนะคะ ที่ผ่านมาที่จัดที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยก่อนที่จะเดินขบวนไปที่ทำเนียบรัฐบาลค่ะ ซึ่ง จริงๆคดีนี้นะคะก็จะมีผู้ ต้องหาทั้งหมดสิบคนด้วยกันนะคะแต่ว่าสามคนแรกเนี่ยก็มารับทราบข้อกล่าวหาไปก่อนแล้วนะคะวันนี้ก็จึงเหลืออีกเจ็ดคนค่ะที่มารับทราบข้อกล่าวหาค่ะโดย ข้อกล่าวหานะคะของแต่ละคนเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปตามพฤติการนะคะอย่าง แต่ว่าโดยเบื้องต้นแล้วเนี่ยคดีข้อกล่าวหาที่โดนนะคะก็จะมีความคล้ายคลึงกันในสามประเด็นประเด็นแรกก็คือเรื่องของ การโดนพรกฉุกเฉินนะคะก็คือมาตรา ข้อเก้านะคะเรื่องของการห้ามชุมนุมมั่วสุมนะคะ เสร็จแล้วก็จะเป็นพรบโรคติดต่อนะคะแล้วก็พรบชุมนุมสาธารณะก็คือการแจ้งการชุมนุมสาธารณะค่ะสามคนที่ไปก่อนหน้านี้ที่มารับทราบข้อกล่าวหาไปก่อนค่ะก็จะมีพี่อานนท์ทนายอานนท์นำพาเอ่อน้องรุ้งนะคะแล้วก็เพนกวินค่ะ ก็ต้องยอมรับเลยว่าผลกระทบที่มันเกิดขึ้นก็คือเรื่องของการเสียเวลานะคะในการต่อสู้คดีความเสียเรื่องของงบประมาณ อย่างตัวเองเนี่ยตอนนี้มีคดีทั้งสิ้นเนี่ยประมาณ ยี่สิบเอ็ด คดีนะคะ ในช่วงเวลาตั้งแต่ที่มีการชุมนุมเมื่อวันที่ สาม ตุลาคมจนถึงปัจจุบันเนี่ย เวลาแค่ไม่กี่เดือนค่ะ เอาข้อตามตามจริงเนี่ยแค่ประมาณ สอง เดือนแต่เกดได้รับคดีมาแล้วประมาณ เกือบ สิบหก คดีด้วยกันนะคะ เรียกได้ว่าวันต่อวันเลยนะคะ ก็ จริงๆแล้วเนี่ยไม่กังวลในเรื่องของการต่อสู้คดีความนะคะ เพราะว่าเรายืนยันว่าสิทธิในการชุมนุมโดยสงบเนี่ยเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานนะคะ แล้วก็การชุมนุมของเราเนี่ย ตั้งแต่ที่มีการรัฐประหารเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยมันพิสูจน์ให้เห็นอยู่แล้วว่ามันเป็นการชุมนุมโดยสงบนะคะ เรื่องข้อต่อสู้ทางคดีความเนี่ยจึงไม่กังวล เราต้องเอ่อสูญเสียค่าใช้จ่ายจำนวนมากในการต่อสู้คดีความนะคะ แล้วก็เอ่อเกิดผลกระทบจำนวนมากนะคะกับการเรียนแล้วก็เรื่องของการประกอบอาชีพ หลังจากนี้คงจะต้องปรึกษากับทางทนายความนะคะ ว่าจะมีการดำเนินคดีกับต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือไม่ เพราะหลาย ๆ คดีเนี่ยมันเห็นได้ชัดเจนอยู่แล้วค่ะว่ามันเป็นการฟ้องกลั่นแกล้ง หลาย ๆ คดีเนี่ยเอ่อไม่ได้มีเป็นการตั้งข้อกล่าวหาที่เกินเลยกว่าพฤติการของเราด้วยซ้ำไปค่ะ
รัฐเนี่ยซึ่งเป็นคู่ขัดแย้ง ของพวกเรานะฮะก็ใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือในการกลั่นแกล้งกดดัน ผู้ที่มาร่วมการชุมนุมนะครับแล้วก็ การฟ้องร้องกล่าวหาก็มีลักษณะเหวี่ยงแห นะครับ เป็นการเหวี่ยงแหเพื่อทำให้เกิดความยุ่งยากความลำบากในการ ที่จะใช้สิทธิ์การชุมนุม โดยอิสระนะยกตัวอย่างเช่น กล่าวหาว่าผมเป็น ผู้จัดการชุมนุมนะฮะซึ่ง เป็นเพียงแค่ผู้ไปเข้าร่วมการชุมนุมหรือว่าไปขึ้นเวทีปราศรัยนะครับ รวมไปถึงพรบโรคติดต่อ ต่างๆเหล่านี้นะฮะซึ่งจะเห็นได้ว่าการใช้พรกฉุกเฉินแบบโควิดเพื่อแก้ปัญหาโควิดเนี่ยเป็นการใช้แบบ เพื่อประโยชน์ ของรัฐบาลในการควบคุมการชุมนุมหรือการจัดการกับการชุมนุมเป็นความบกพร่องของรัฐบาลโดยเฉพาะทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมาจากรัฐบาลทั้งสิ้นแต่รัฐบาลกลับใช้กฎหมายนี้มาเล่นงานกับการใช้สิทธิเสรีภาพของประชาชนโดยหวังที่จะทำลายสิทธิเสรีภาพของประชาชนไป ไม่มีอะไรหนักใจนะครับก็จะเดินหน้าแล้วก็จะใช้กลไก ที่มีอยู่ทั้งหมดในการที่จะฟ้องร้องเอาคืนกับเจ้าหน้าที่ตำรวจและก็รัฐบาล ที่ ละเมิดสิทธิเสรีภาพของเรานะฮะ